เคทุกคนวันนี้อยู่กับผมสุดโกงโลกนะครับ สูตรโกงวันนี้ก็ตามชื่อคลิปนั่นแหละ แต่ถ้าใครอ่านไม่ออกวันนี้ก็คือสูตรโกงราคามาม่านั่นเองถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไรก็มาดูกัน อย่างแรกเลยนี่คือ MAMA หมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เรารู้จักกันดี ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนจำได้นะว่าตอนนั้นตรงนี้ก็คือตรงที่ต้มมาม่านะผมอยู่ป.3 ผมก็หยิบมาม่าจากชั้นมาต้มตรงนี้ แต่ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นนั่นก็คือผมใส่น้ำร้อนเข้าไปในแก้วมาม่าเยอะเกินไป มันทำให้แก้วมาม่าร้อนมากๆ มากแบบมากที่สุดและด้วยความที่น้ำร้อนมันเยอะเกินไป มันไม่มีจุดที่จับแก้วมาม่าที่มันไม่ร้อน และแน่นอนว่ามันก็เกิดสิ่งต่อไปนี้ขึ้น ไปจ่ายเงินดีกว่าแก้วมาม่าร้อนจังเลยนะหวังว่าจะไม่ร่วง No ผมก็เลยต้องให้เงิน 15 บาทป้าเขาไปฟรีๆคือ MAMA ครับตอนนั้นมันก็ประมาณ 15 บาทใช่ไหม นี่ยังไม่นับรวมค่าเก็บกวาดด้วยนะเนี่ย เออไม่งั้นได้จ่ายเป็นโกดบาท จากนั้นผมก็เลยต้องไปใส่น้ำมาม่าแบบน้อยๆ แบบน้อยจริงๆ แล้วก็ต้องถืออย่างระวัง แล้วก็เอาเงิน 15 บาทไปจ่ายป้าอีกครั้งหนึ่งดูหน้าป้าดิ กลายเป็นว่าผมต้องจ่าย 30 บาทเพื่อให้ได้มาม่าครับ แค่1ถ้วยเท่านั้น ถามว่าเสียดายไหม อย่าถามเถอะ ผมแอบเข้าไปในโรงอาหาร แล้วก็รอจนกว่าจะไม่มีคนอยู่ที่ต้มมาม่า โอเค พวกมันหายไปหมดแล้วเลยย่องย่องเข้าไป แต่ว่าไอ้นกเหี้ยจะร้องแล้วหนาว่ากวาดคลิปอยู่ และเมื่อไม่มีคนแล้วก็เริ่มปฏิบัติการได้ โดยผมจะเอามาม่าครับมา2ถ้วย โดยผมจะเอาเนื้อของมาม่าครับถ้วยหนึ่งมาใส่กับอีกถ้วยหนึ่งกลายเป็นเนื้อคูณ2ในถ้วยเดียว แล้วก็ใส่น้ำลงไป แบบน้อยๆจะได้พอดี แต่ว่า mission สุดท้ายของผมอยู่ที่นี่ ตรงนี้เวลานี้นั่นก็คือ แต่ด้วยความโง่ของป้าแกก็รับไปโง่ๆอย่างนั้นแหละ แล้วผมก็ได้ล้างแค้นสำเร็จแล้ว ใช้15 บาทคุ้มแล้ว แต่ก่อนที่ผมจะทำหกก็มีพี่คนนึงมาบอกก่อนนั่นแหละว่า
เฮ้ยน้องมึงใส่น้ำเยอะเกินไป
เสือก